ทบทวนภาษาไทย คำที่หนึ่ง กุญชร กุญชร แปลว่า ช้าง คำที่สอง เกาะแก้วพิสดาร เกาะ แก้ว พิสดาร แปลว่า เกาะที่สวยงามและแปลกประหลาดอย่างน่าอัศจรรย์ คำที่สาม ขุนศรีอินทราทิต ขุนศรี อินทราทิต แปลว่า ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย คำที่สี่ เคว้งคว้าง เคว้ง คว้าง แปลว่า อาการที่หมุนหรือลอยไปตามกระแสลม กระแสน้ำ เป็นต้น อย่างไม่มีจุดหมาย หรือไม่มีที่ยึดเหนี่ยว คำที่ห้า จตุบาท จะ ตุ บาท แปลว่า สัตว์สี่เท้า คำที่หก ดวงสุดา ดวง สุดา แปลว่า ผู้เป็นธิดาอันล้ำค่า เปี่ยมด้วยความงามและคุณสมบัติที่ดี คำที่เจ็ด ทานทัด ทาน ทัด แปลว่า คัดค้าน คำที่แปด พิโรธ พิ โรธ แปลว่า โกรธ คำที่เก้า โพงพาง โพง พาง แปลว่า เครื่องมือประมงชนิดหนึ่ง ทำจากอวนเป็นรูปถุง มีปากกว้างและก้นแคบ ใช้ดักจับปลา โดยอาศัยกระแสน้ำที่พัดพาปลาเข้าไปในถุง คำที่10เมื่อยเหน็บ เมื่อยเหน็บ แปลว่า อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ คำที่11ละเอียด ละ เอียด แปลว่า ความถี่ถ้วน รอบคอบ พิถีพิถัน หรือเป็นผง คำที่12วงเวียน วง เวียน แปลว่า พื้นที่วงกลมที่มีถนนหลายสายมาบรรจบกัน คำที่13สินสมุทร สิน สะ มุทร แปลว่า ทรัพย์สินที่ได้มาจากทะเล หรือทรัพย์สินในทะเล คำที่14หงุดหงิด หงุดหงิด แปลว่า อารมณ์เสียอยู่เสมอๆ คำที่15อุตสาหกรรม อุตสาหกรรม แปลว่า กิจกรรมที่ใช้ทุนและแรงงาน เพื่อผลิตสิ่งของ หรือจัดให้มีบริการ หรือเป็นการประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้แรงงานและเงินทุนจำนวนมาก